อบจ.ภูเก็ต จัด Pride Talk เปิดรับความคิดเห็นเพื่อกลุ่ม LGBTQ+ วันที่ 12 มิถุนายน 2567 ณ โรงละคร Simon Cabaret Patong นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ผนึกกำลังจับมือร่วมกับกลุ่มอันดามันพาวเวอร์ ผู้ขับเคลื่อนด้านความหลากหลายทางเพศ และภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สังคม ให้ภูเก็ตเป็น Hub หรือ Destination ตัวอย่างของการอยู่ร่วมกัน โดยโอบรับความหลากหลายทางเพศจากภายในประเทศสู่ระดับสากล และสามารถผลักดันให้เกิดการสร้างเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน เช่น เป็นศูนย์รวมด้านต่างๆ ของกลุ่ม LGBTQ+ การสมรสเท่าเทียม การจ้างงาน การบริการด้านการโรงแรม และการท่องเที่ยว การประชุมนิทรรศการระดับสากล แรงงานฝีมือ เป็นต้น เพื่อให้การขับเคลื่อนสังคมบรรลุตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จะนำข้อมูลไปบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน และสนับสนุนงบประมาณในการทำกิจกรรมต่างๆ ของกลุ่ม LGBTQ+ และผลักดันการจัดตั้งสมาคม เพื่อขับเคลื่อนการทำงานให้เป็นรูปธรรมต่อไป
สีสันและรสชาติที่หลากหลาย ต่างที่ต่างร้อยพันรสชาติ นักปรุงต่างต้องการได้มา พร้อมความสดใหม่ เราจึงต้องคัดสรรความสดจากทั่วโลก Go Wholesale พร้อมเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับทุกคน อาณาจักรอาหารสด King of Fresh ที่สดจากไร่ สดจากฟาร์ม สดจากทะเลน้ำลึก และปลาไทยสดๆ บริการตัดแต่งอย่างมืออาชีพ และสะดวกด้วยระบบการจองคิว เพราะความสดคือรสชาติแท้จากธรรมชาติที่ต้องดูแลอย่างพิถีพิถัน สดที่พร้อมให้ทุกคนได้สร้างสรรค์ สดเพื่อทุกรสชาติที่สดใหม่ สดครบทุกมิติแห่งรสชาติ สดเพื่อให้ ให้ความสดที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกมื้อ ในอาณาจักรอาหารสด King of Fresh ที่ Go Wholesale